โอ้ยใจเย็นไม่ล่วงกูกองไว้อยู่
นี่โจรนี่โอ้โหมีดโอ้โหมีดยังคามือมันอยู่เลยเนี่ย
ขอบคุณครับ น่าจะพิศวาสกางเกงกูนี่แน่ จ้ารักนะ เดี๋ยวสิ้นปีนี้ไปขอนะจ๊ะ
คนไหนละสองคนน่ะ
สองคนเลยรักทั้งสองคนกูเลือกไม่ได้จริงๆ
เห็นมันนี่ใช่
รุ่นนี้ดีรุ่นนี้ดี
ดียังไงอะ
ไอ้ห่าประกันเยอะ
ตบเลยตีเอ้ย
โอ้โห แล้วกูต่อยจริงจัง
กูก็ตบจริงจังนะเมื่อกี้
มึงทำอะไรเนี่ย
มันก็ต้องเล่นตามเรื่องมันก็ต้องจับ
มึงมาตบทำไม
ก็มันบอกให้กูตบหาเส้นกูหาไม่เจอ
โอ้จิ๊บหายเบลเลอร์เบล่าหาไม่เจอเบลเลอร์เบล่าหาไม่เจอ โง่จริง
โอ้ยใจเย็นไม่ล่วงกูกองไว้อยู่ ไม่ล่วง ไอ้ปุ๊กกัดหาพ่อมึงเหรอ
นี่กูต้องวิ่งอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องวิ่งแล้ว ไอ้ฟุกลุกก่อน
มันติดอะไรแล้วมึงไปใส่มันลงมาที่นะ
โอ้ย
มาดิ นี่โจรนี่โอ้โหมีดยังคามือมันอยู่เลยเนี่ย
ผายทำไมวันนี้ทุลักทุเลจังละมึงอะ อะไร ตูด เปิดไมค์ที่
เอาของพังหมดแล้วนะข้าวของกูเนี่ย
เปิดไมค์
เหรอ
ยังไม่พังเลยเนี่ย
มึงทำอะไรมึงไล่ฆ่าเขาเหรอ
เออ
แล้วมึงไล่ฆ่าเขาทำไมเรา
ก็กูจะปล้นเขาอ่ะ
มึงอย่าปล้นเขาเขาเป็นคนดีมึงคนร้ายเหรอ
เออ
อย่ามาเถียงกู ไม่ต้องพูดนะเมื่อกี้กูช่วยไหมถ้าเกิดกูไม่ช่วยมึงไว้มึงล้มไปแล้ว
รู้จัดการ
ไม่ต้องพูด ไปเก็บห่วงไป
ไปเลย
พ่อจ๋ายายจ๋า ดูสิหน้าไอ้เบลมันทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไง โกงเบอร์หนึ่งของประเทศ
ไหน อุ้ยกงเบอร์หนึ่งเขาสกปรกแบบนี้เหรอ
ก็เบอร์หนึ่งเรื่องความสกปรกนี่แหละ
เอาไอ้ฟุกรับ
มา
เอ้ยไม่ใช่ก๊อฟ
หัวมอนไม่ใช่ก๊อฟมึงนี่ก็
ไปได้แล้วชักช้าเหลือเกิน ชักช้าไป
เฮ้ยเบาๆที่เวทีกูพังหมดเนี่ย เฮ้ยลงทุนทีไม่ใช่ถูกๆนะ
ไป
เนาะ
ไอ้ฟุกตูดออก
ระวังระวัง
บอกรับลิเกให้ดูมึงเอาคนเป็นเบาหวานเข้าจังเลยวะ
มันเป็นโจรได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไอ้ทองเพื่อน
เฮ้ย
มันฆ่ากันกลางวันแสกๆเลยนี่ว่า
แต่สองคนนี้นี่โอ้โหเลือดอาบเลยนี่ตายไหมเนี่ยดูสินะ
โอ้โหเลือดทรงกายขนาดนี้กูว่าตาย
ตายไหม
ตาย
ตายไหม
ยังไงก็ตายมึงเชื่อกูดิมึงดูดีๆกูว่าตายอ่ะ
กูว่ายังไม่ตายหรอก เฮ้ย กูว่า
ตาย
ยัง
มันโดนฟันมาขนาดนี้มันจะไม่ตายได้ยังไง
ว่ายังไม่ตาย
ดูใกล้ๆตาย
ไหน
ตาย
เนี่ย
เออ
กูว่าตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้ตัวไม่รู้สึกเลยเหรอ
หัวตายแล้ว
เออกลัวตายอ่ะตายก็ตาย เฮ้ย
อาจจะต้องแรงขึ้นอีกนิดนึง
ยังไม่ตาย มึงตัวดี
เอ้ยต้องจับชีพจร
ตายยังวะ
ชีพจร
ดูดิดูดิเป็นไงบ้าง
เริ่มอุ้ยเริ่มไอแล้ว
เออ ตายยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นอยู่เต้นอยู่ชีพจรเต้นอยู่
แสดงว่ายังไม่ตาย
ไปดูตาคนนั้นเลย
พี่คนนี้เหรอ
ดู
เฮีย ตกใจ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยมีแทงอีก
อ้าว พี่แล้วไหนตื่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
รับรางวัลแป๊บค่อยมาสลบต่อ
เรียกมึงรับตังค์ ไปนู่น
ถือว่าคนนี้ไม่ตายแน่
ไอเนี่ยไม่ตายหรอก
ถ้าตายจะเดินไปรับรางวัลได้ไง
รับตังค์พ่อเลย ขอบคุณครับ จ้าขอบคุณจ้า ไอคนมีชีวิตอยู่ก็ไม่เล็งกันมา ไอ้นั่นนอนตายได้รางวัลช่ำเลย รูปร่างกูไม่เตะกระเป๋าตังค์แม่เขาเลยมั้ง
มึงมีมีดไหมมาแทงกูทีสิเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เอาเหรอ
ไอ้นั่นมันโชคดีกูโชคไม่ค่อยดีวะ ตั้งแต่ถึงวัดแล้วกูก็ไม่รู้ลงลิเกตรงไหน
เอาละ งั้นพี่มันสลบต่อจ้ะเดี๋ยวค่อยให้ต่อได้ไหม
เอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย กูยังไม่ได้ฟันมึงเลยมึงได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ น่าจะพิศวาสกางเกงกูแน่ๆ
นี่ถ้ามึงไม่พูดกูก็ไม่มองกางเกงมึงแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับจ้า แม่
เป็นอะไรแล้ว
ตาดีๆนะเดี๋ยวจะเหน็บเนื้อเข้า จ้ารักนะ เดี๋ยวสิ้นปีนี้ไปขอนะจ๊ะ
คนไหนละสองคนน่ะ
สองคนเลยรักทั้งสองคนกูเลือกไม่ได้จริงๆรุ่นนี้ดีรุ่นนี้ดี
แหมมึงนี่จะ ดียังไงอะ
ไอ้ห่าประกันเยอะ เดี๋ยวเช็คก่อน
อย่างน้อยๆรายเดือนนะมึงได้แน่
<laughs> อายุเขาถึงเลย โอ้แสดงว่าได้แล้ว ได้เงินเดือนผู้สูงอายุ
ฟัน ไม่ใช่
เออเอาเฮ้ย แล้วมึง กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
เดจาวูอะ
ถึงไหมนะ
เดจาวูอะเหมือนเคยเห็นภาพนี้ที่ไหนมาก่อน
มึงเห็นที่ไหน
ก็ก่อนมันจะไปรับรางวัล
เฮ้ย แล้วมึงตรวจยังไงอะ
ที่ประจรนะจับเลยตรงจุดสำคัญน่ะ
กูไม่รู้ชีพจรอยู่ไหน
มันจะ ตรงจุดสำคัญนะตรงไหนสำคัญมันก็จับไปสิ นั่นน่ะเต้นไหม
อ๋อ อ๋อ เอาปล่อยทำเหี้ยอะไรวะ
เอากูก็คิดว่ามึงเจ็บ เจ้ามึงเล่นลิเกไม่ใส่เกงในวะ กูก็จับมา3 คืนแล้วเนี่ยไม่เหมือนกันสักวันเลย
โอ้ มันใส่ไม่ได้แล้วพักหลังมันเล็กหมด
อะไร
กางเกงมันเล็กหมด มึงเนี่ยนะมันเปลี่ยนทุกคืนเลยทำไมของมึงมันแปลงร่างได้เงี้ย มันไม่เหมือนกันน่ะ
อันนี้
ไม่มีเส้นน่ะทอง
เขาไม่เต้นเหรอ
กูห้าไม่เจอ
ให้ทำยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่
ทำยังไงล่ะ ฮะ
ตีอย่างนี้เลย
ตบหาเส้นแล้วล่ะ
ถ้ามันไม่ตายเนี่ยเส้นที่ไปจอมันจะเต้น
มันจะลอยขึ้นมา
ตบเลยตีเอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวกูต่อยจริงจัง
กูก็ตบจริงจังนะเมื่อกี้
มึงตบจริงจังไหมอ่ะ
มันเป็นอะไรละเต่า
มึงทำมึงคำอะไรเนี่ย
มันก็ต้องเล่นตามเรื่องมันก็ต้องจับ
มึงมาตบทำไม
ก็มันบอกให้กูตบหาเส้นกูหาไม่เจอ
โอ้จิ๊บหายเบลเลอร์เบล่าหาไม่เจอ โง่จริงเลย
เมื่อเย็นไปเยี่ยวมาเห็นขึ้นมาเล่ากูไม่ได้ยิน เยี่ยวมาให้มึงอะ
เยี่ยวมา
เจอจิ้งจกป่ะ
ฮะ
เจอจิ้งจกชัดไหม
ไม่เจอ
เจออะไรวะ มึงเจออะไรเล่า
ว่า
เจออะไร
เจอนกอินทรีเกาะ ที่ผ่านมันนึกว่าท่อนไม้มั้ง
ก็อะไรวะ อ่ะ
เฮ้ย
นี่
เจ๊คนนี้ดู
แต่ดูแล้วเนี่ย ตาคนนี้เนี่ย
เฮ้ย
ถ้าจะมีตังค์นะเนี่ยดูที่เพชรเต็มตัวเลยเนี่ยโอ้โห
ไอ้นี่มันดูมีเงินมีทองว่ะ
ไอ้พวกโจรมันถึงเหมือนไล่ปล้นไง
กูว่านะทอดเสื้อผ้าเสื้อผ้อนมันไปขายเอาเงินไหม
เฮ้ย ทอดได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
ไม่ได้ก็จะไปตัดปืนอยู่ดีๆมาชวนกูเป็นขโมยได้ไงเป็น
ไอ้ทองมันจะตายห่าอยู่แล้วคนอื่นมาเห็นคนอื่นมาเห็นเขาต้องเอามึงกับกูเอาเป็นไรเล่า
ก็ช่วยเขาสิ ไม่เอาหรอก
มึงไม่อยากเป็นเจ้าของบอกกูเหรอ